สรุปข่าวเด่นที่น่าสนใจประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี มีดังต่อไปนี้ ที่ศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พระราชวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายบุญญพัฒน์จันทรอุไร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคยายุหสมธรรม เนื่องด้วยนพเคราะห์และสืบดวงชะตาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามโครงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณศาลา หกสิบ พรรษามหาราชจังหวัดกาญจนบุรีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบแปด รูป และปล่อยพันธุ์ปลาลงแม่น้ำแคว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และลงนามถวายพระพร ประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ นักเรียนนักศึกษาและประชาชน เข้าร่วมพิธีและพร้อมใจการถวายสัตย์ปฏิญาณ เป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นำข้าราชการจากทุกภาคส่วน และประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดกาญจนบุรีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มพลังมวลชน ร่วมพิธี โดยได้มีการวางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน และจุดเทียนชัยมงคล พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล ที่โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนายกาดพลแก้วประพานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรอำเภอทองผาภูมิเข้าร่วมจำนวน สองร้อย คน สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาทางด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร การเสริมความรู้ที่จำเป็นในการผลิตและเป็นที่ต้องการของเกษตรกร ตลอดจนสร้างและบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรให้มีความสามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนในรูปแบบของกิจกรรมเคลื่อนที่ออกให้บริการแก่เกษตรกร ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนสนับสนุน การศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่มจังหวัดกาญจนบุรี สืบเนื่องจากทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้เด็กพิการที่มีฐานะยากจน ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการพิจารณาอนุมัติทุนการศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หกแสนห้าหมื่น บาท ที่หน่วยพิทักษ์ป่าสลักพระ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงโปรดให้นายอุดมอินทร์ ผู้แทนพระองค์ ในโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรกของโลก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติโดยศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุ ร่วมกับเขตพันรักษาป่าสลักพระ จึงได้จัดโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติจำนวน สี่ ตัว เป็นเพศผู้ สอง ตัว และเป็นเพศเมีย สอง ตัว อายุระหว่าง สองถึงห้า ปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติ ที่ห้องประชุมอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พลโทสุจินต์เอี่ยมปี รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานปฏิบัติที่สอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม เครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยมีทหารตำรวจข้าราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชน เข้าร่วมรับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชน นายจ้างผู้ประกอบการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชน ได้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงภัย รวมทั้งผลกระทบที่เกิดจากปัญหาแรงงานต่างด้าว และมีส่วนร่วมในการรักษาความมั่นคงของชาติ และตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของตนเอง ที่บริเวณศาลหลักเมือง ถนนหลักเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย โดยมีนายพงศักดิ์รำไพ ผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยตัวแทนจากภาครัฐเอกชนเข้าร่วม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมและทุกภาคส่วน ตระหนักในผลเสียหายร้ายแรงที่เกิดขึ้น จากการทุจริตคอร์รัปชัน เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างองค์กร ภาคีเครือข่าย หน่วยงานและทุกภาคส่วน ร่วมมือกันในการป้องกันการทุจริต ลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย ที่ห้องสังขละบุรีโรงแรมริเวอร์แควร์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาสื่อมวลชนสนับสนุนการปฏิรูประบบราชการเพื่อก้าวใหม่ราชการไทยโดยมีนางสาวสมมาตรรัตนแสงผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาพร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้แทนจากประชาสัมพันธ์จังหวัดสื่อมวลชนและอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนจากพื้นที่เก้าจังหวัดเข้าร่วมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนทั้งนี้นายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้บรรยายพิเศษในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งได้มีแนวทางในการปฏิรูประบบราชการในจังหวัดกาญจนบุรีคือการแบ่งระบบบริหารราชการออกเป็นสามส่วนประกอบด้วยหนึ่งคือตัวคนสองระบบสามระเบียบปฏิบัติเชื่อว่าในอนาคตระบบต่างๆจะดีขึ้นและทางจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีความพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้ว ที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายบุญญพัฒน์จันทรอุไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายใต้ชื่อค่ายชีวิตใหม่ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งร้อยคนร่วมในพิธีเปิดโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการในระบบบังคับบำบัดตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญจนบุรีได้ฝึกสมรรถภาพร่างกายจิตใจและได้มีความรู้เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติพฤติกรรมและกลับคืนเป็นคนดีสู่สังคมและร่วมกันกระทำความดีเพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายณรงค์ไพศาลทักษิณปลัดจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวัน Learning Day และงานรณรงค์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์โดยมีนายบำรุงสังสว่างเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมวัน Learning Day และงานรณรงค์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับกิจกรรมวัน Learning Day เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชปลอดภัยโครงการตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรได้รับทราบถึงปัญหาและงานรณรงค์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์จัดขึ้นตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการช่วยเหลือเกษตรกรโดยมุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตต่อไร่โดยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีและส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้น ที่โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายกาดพลแก้วประพานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ และคลินิกมหาดไทยครั้งที่สาม พร้อมด้วยนางชวรีโอสุคนทิพย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นประชาชนเข้าร่วม จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และคลินิกมหาดไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อนำงานบริการในหน้าที่ของหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์การสาธารณกุศลต่างๆ ออกไปให้บริการประชาชน อาทิการมอบแว่นสายตาให้แก่ผู้สูงอายุ ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี การปรึกษาข้อกฎหมายต่างๆ ตำแหน่งงานว่าง การสอนอาชีพ เป็นการเข้าไปให้บริการถึงพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชาชนในชนบทห่างไกล รวมทั้งเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน ที่บริเวณลานข้างสนามกลีบบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายกัดพลแก้วประพาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลของดีชายแดนใต้ โดยมีนายบุญธรรมมุนีการ ผู้อำนวยการประสานนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน งานเทศกาลของดีชายแดนภาคใต้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ และเยียวยาผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ รวมทั้งเป็นการบูรณาการของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายศรัทธาคชพรายุก นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวชุดเฉพาะกิจ และกองร้อยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีสมาชิกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านประมาณ หนึ่งร้อย นายเข้าร่วม สืบเนื่องจากพื้นที่บ้านพุน้ำร้อน และหมู่บ้านตามแนวชายแดนเกิดภัยคุกคาม ด้านความมั่นคงหลายประการ ทั้งนี้อำเภอเมืองกาญจนบุรี จึงได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการกวาดล้างจับกุมมาโดยตลอด แต่ยังไม่สามารถทำให้ขบวนการเหล่านี้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวได้ จึงเรียกกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กองร้อยตำบลบ้านเก่า มารับมอบนโยบายในการร่วมดำเนินการสอดส่อง ดูแลและป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคงตามแนวชายแดน และเพิ่มศักยภาพในการรักษาความสงบเรียบร้อยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่ห้องประชุมพรไพรินทร์ริเวอร์ไซด์รีสอร์ทอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวสมมาตรรัตนแสงผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และโครงการส่งเสริมตระหนักรู้เกี่ยวกับอาเซียนและความรู้สึกของความเป็นประชาคมอาเซียนและการเป็นพลเมืองอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายเฉลิมชัยจันทรเสนาประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการพร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนจาก สิบหก จังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเข้าร่วม ขอจบสรุปข่าวเด่นที่น่าสนใจประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้แต่เพียงเท่านี้ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีรายงาน